ลองพูดดู
ฮัลโหล
ฮัลโหลที
ฮัลโหล test
ไม่มี ไม่มีเป็นเปิด
อาจจะกดก็ได้แต่ลองกดแล้วก็ถ้าเกิดมัน
อ๋อ ดีเลย เมื่อกี้ไม่ได้
โอเค ฮัลโหล
ดีเลยทำไม
ครับก็สวัสดี Facebook Fanpage ของสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ยางพาราทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันนี้อยู่ที่ แอล อาร์ ซี ชั้น สิบสาม นะครับอยู่ที่ อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับอยู่ที่ส่วนหลักนะครับ อ่าจริงๆวันนี้เราอยู่กับ คุณพันนิพานะครับหรือน้องอาร์มนะครับอยากให้น้องอาร์มแนะนำนิดนึงครับว่าวันนี้เราเราเราอยู่ที่ไหนคือต้นสังกัดของน้องอาร์มเนี่ยเดิมเดิมอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็หน่วยงานของน้องอาร์ม ทำอะไรบ้างแนะนำตัวก่อนเลยครับครับผม
สวัสดีค่ะ พรรณทิวา แก้ววิชิตนะคะ หรือว่าอาร์มนะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งอย่างที่อาจารย์ ได้เกริ่นมานะคะว่าเราเองก็คือเป็นศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจที่สังกัดภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ย เราได้อยู่ที่ตึก แอล อาร์ ซี นะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้ได้ย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ของเราแล้วนะคะ จะเป็นส่วนพื้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ส่วนขยายนะคะ จะอยู่ที่ตึกอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะคะ จะเป็น ที่ทุ่งใหญ่นะคะ ในในในเขตพื้นที่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ ไปที่นู่นก็ขอเรียนเชิญนะคะ เพราะว่านอกจากบริการดีแล้วบรรยากาศวิวอะไรดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับก็เดิมนะครับที่น้องอาร์มอยู่ก็คือที่นี่ชั้น สิบสาม นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์จุดตรงนี้เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับไปยังที่นู่นได้เช่นกันท่านใดยังไม่รู้จักที่ที่ที่ใหม่ที่เรียกว่าทุ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับ ก็วันนี้อยู่กับน้องอาร์มน้องอาร์มเล่านิดนึงครับเราอยู่ภายใต้โครงสร้างของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับอุทยานวิทยาศาสตร์มีหลายหน่วยงานเลยนะครับอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจทำอะไรครับจะอ่าน้องอาร์มครับ
ค่ะจริงๆศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเรานะคะ ถ้าเกิดเป็นเป็นความเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นพี่เลี้ยงในการเริ่มต้นธุรกิจให้กับผู้ประกอบการใหม่นะคะ แต่ว่านอกจากเป็น สำหรับผู้ประกอบการใหม่แล้วนะคะ ผู้ประกอบการนักศึกษา วิสาหกิจเริ่มต้นสตาร์ทอัพหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการชุมชนนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ต้องการที่จะต่อยอดธุรกิจ สปริงธุรกิจของตัวเองไปเป็นทำเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้ประกอบการได้นะคะโดยที่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเชื่อมโยงงานวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยนะคะ ไปตอบโจทย์ผู้ประกอบการในเชิงของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ บริการหรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวผู้ประกอบการเองนะคะ ให้มีความเขาเรียกว่า มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเองมุ่งเน้นผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะคะค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าจริงๆวันนี้ถ้าจะประกอบธุรกิจเนี่ย เรามีพี่เลี้ยงก็คือศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะครับตั้งแต่ตอน
ใช่
มีไอเดียเลยนะครับจนกระทั่งว่าจะเป็นโค้ชให้เราได้ทำธุรกิจอย่างถูกระบบระเบียบนะครับแล้วก็รวมถึงการบางคนที่มีไอเดียเนี่ยยังไม่รู้จะไปยังไงต่อก็ที่นี่ก็จะช่วยไกด์ช่วยนำทางแต่ต้องบอกนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีความพร้อมนะครับที่จะมาบ่มเพาะต้องเปิดใจนะครับแล้วก็เรียกว่า เอ่อ ต้องไปตามทิศทางที่ที่ที่กำหนดนะครับไม่ใช่ว่าจะไปตามที่ตัวเองต้องการอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่านอกจากว่าเราเองนะคะเป็นเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงนะคะที่ที่อยู่ข้างหลังผู้ประกอบการหรือว่าคนที่ต้องเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจจริงๆก็คือตัวผู้ประกอบการเองใช้เนี่ยพื้นฐานสำคัญก็จะเป็นในส่วนของความพร้อมเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้ประกอบการที่จะทำจริงๆนะคะเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นในการที่จะผลักดันให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องได้มีผู้ประกอบการหลายๆรายค่ะที่ทำธุรกิจมาแล้วเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะคะแต่ปรากฏว่าในเรื่องบางอย่างเนี่ยเขาเดินผิดมาตลอดอย่างเช่นเรื่องบัญชีการเงินอย่างเงี้ยค่ะนี่คือตัวอย่างง่ายๆที่แบบ
ครับ
ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยอาจจะละเลยหรือว่าไม่เข้าใจในเรื่องของแบบนี้ค่ะที่ถ่องแท้พอมาบ่มเพาะกับเราหรือว่ามาขอรับคำปรึกษากับเราเนี่ยทำให้เขาได้รับความรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาหรือว่าปรับปรุงใช้กับธุรกิจของเขาได้ค่ะ
ครับวันนี้สมมติว่าสมมติว่าผู้ฟังเนี่ยครับเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันมีหน่วยงานนี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงมีแค่ไอเดียครับ จะติดต่อเข้าศูนย์บ่มเพาะยังไงครับมีกระบวนการยังไงครับจึงจะได้เข้าศูนย์บ่มเพาะครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย ท่านผู้ประกอบการหรือว่าท่านที่ยังไม่ได้ประกอบธุรกิจแต่มีแค่ไอเดียเริ่มต้นนะคะสามารถที่จะ walk in เข้าไปหาเราได้ที่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ไปติดต่อฝ่ายบ่มเพาะวิสาหกิจนะคะเพื่อมาขอรับคำปรึกษาแนะนำเบื้องต้นนะคะซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า first contact นะคะ first contact เป็นเป็นกระบวนการที่เรามาพบเจอกันครั้งแรกแล้วก็มาคุยกันว่าความต้องการของผู้ประกอบการคืออะไรติดปัญหาเรื่องอะไรและเรามีอะไรทรัพยากรหรือว่าองค์ความรู้อะไรที่เราสามารถที่จะ support ให้กับผู้ประกอบการได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะนอกจากจะมีในศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจแล้วนะคะมีหน่วยงานต่างๆในอุทยานวิทยาศาสตร์ที่พร้อมที่จะ support ให้กับผู้ประกอบการได้ในหลายๆทางเลยนอกไปจากนั้นนะคะเรายังมีเครือข่ายพันธมิตรทั้งในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็ข้างนอกมหาวิทยาลัยด้วยที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเดินไปในทิศทางที่ถูกแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ค่ะ
ครับเรียกว่าจริงๆมันครบถ้วนเดิมทีเดียวเราคิดคิดว่าเราจะทำธุรกิจเราต้องมีทุน
ใช่ ค่ะ
เราต้องมีไอเดียที่ solid มากพอเราจะต้องมี เครือข่ายแต่จริงๆที่นี่ประกอบให้ได้ทั้งหมดหมายความว่าถ้าเดินมาที่นี่ ก็สามารถชี้ได้ว่าโอเค จากไอเดียเนี่ยจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบทำยังไง อาจจะมีชี้เป้าแหล่งทุนหรือ
อือฮึ
จุดต่างๆที่จะได้มาซึ่งการขึ้น prototype
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นธุรกิจนวัตกรรมหลายๆคนคิดถึงออฟฟิศคิดถึง infrastructure ที่นี่ให้บริการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราจะมีพื้นที่บริการที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะคะจะเป็นพื้นที่ ให้สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการบ่มเพาะหรือว่าเอกชนนะคะในการที่จะเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าออฟฟิศติดต่อเป็นออฟฟิศกลางออฟฟิศย่อยหรือแม้กระทั่งเป็นห้องแลบต่างๆนะคะที่สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยใช้บริการได้ค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถติดตามได้ในเพจของอุทยานวิทยาศาสตร์หรือว่าอาจจะติดต่อสอบถามไปยังฝ่าย marketing ของอุทยานวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะเราเองก็มีความยินดีในการให้บริการตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับก็วันนี้เนี่ยชวนน้องอาร์มเนี่ยมาคุยเพราะว่าน้องอาร์มเนี่ยดูแลศูนย์บ่มเพาะธุรกิจอยู่นะครับอันหนึ่งที่น้องอาร์มทำมาก่อนหน้าแล้วก็เราเริ่มเห็นภาพชัดเจนก็คือเรื่องของการบ่มเพาะเราเราเลยไปว่าเรื่องกล้ายางก็คือน้องๆนะครับที่สนใจเรื่องของการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับยางพาราวงเล็บนวัตกรรมน้องอาร์มก็ได้ผ่านกระบวนการมาอยากให้น้องอาร์มช่วย เล่ากระบวนการนิดนึงครับว่าหรือยกตัวอย่างเคสบางเคสให้นิดนึงครับว่าเฮ้ยจากที่เขาเป็นนักศึกษา แค่มีไอเดียวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็น้องอาร์มเนี่ยหรือศูนย์บ่มเพาะเนี่ยได้ช่วยอะไรเขาบ้างลองเล่าให้ฟังครับเป็นเคสเผื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องๆหลายคนที่เป็นนักศึกษาตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าไกลตัวแต่จริงๆมันมันไม่ไกลเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆอาจจะเกริ่นนำก่อนว่าศูนย์บ่มเพาะเราไม่ใช่บ่มเพาะเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นนวัตกรรมยางพารานะคะเราจะมีหลายๆผู้ประกอบการหลายๆประเภทนะคะทั้ง ไอ ที ทั้งนวัตกรรมยางพาราทั้งอาหารนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องสำอางหรือว่าอื่นๆอีกนะคะที่ที่เข้ามาปรึกษาเราแต่ว่านวัตกรรมยางพาราเนี่ยได้ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วเราเรามีความรู้สึกว่าเราเองน่าจะเป็นผู้นำในในเชิงของการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่เหล่านี้เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยของเราเองนะคะก็มีงานวิจัยที่มีคุณภาพนะคะเกี่ยวกับยางพาราแล้วเราเองเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของภาคใต้ก็ต้องการที่จะผลักดันให้ งานวิจัยเกี่ยวกับยางพาราหรือว่าต้องการยกระดับยางพาราให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นก็เลยเกิดเป็น Rubber Incubator ขึ้นมานะคะคราวนี้เนี่ย ถามว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาเนี่ยก็มีหลายประเภทมีทั้งรายใหญ่รายย่อยหรือว่าแม้กระทั่งเหมือนที่อาจารย์บอกก็คือนักศึกษาล่าสุดเนี่ยเรามีเคสนักศึกษาก็คืออาจจะยกตัวอย่างสักหนึ่งถึงสองเคสแล้วกันนะคะ ก็อย่างเช่นน้องณัฐวีบัวแก้วนะคะปัจจุบันเนี่ยน้องเขาก็ได้จัดตั้งเป็นบริษัทแล้วนะคะเป็นชื่อว่าบริษัท ที พี Rubber Tech จำกัดนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสนักศึกษาที่เริ่มต้นมาจากการเป็นนักศึกษาที่จบใหม่จริงๆนะคะน้องจบคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะเป็นสาขาด้านการผลิตแต่คราวนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่ได้จบในเรื่องของบริหารธุรกิจมาแล้วมีไอเดียที่จะมา ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจได้ยังไงเนื่องจากว่าน้องเองนะคะก็คือเรื่องของวงการยางมาใน part ของเป็นครอบครัวด้วยแล้วก็เป็นงานที่น้องได้ทำมาร่วมกับทางครอบครัวนะคะที่ได้วิจัยมาเองจากนั้นเนี่ยก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะ เอาหยิบยกมาทำธุรกิจแล้วก็ต่อยอดจากงานวิจัยได้ก็เลยก็เลยเดินมาหาศูนย์บ่มเพาะนะคะแรกๆก็มาปรึกษาแนะนำก่อน ถามว่าทุกคนที่มีไอเดียเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดนะคะเราต้องก้าวผ่านความเขาเรียกว่าความกลัวนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ที่มันเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยรอบๆตัวมาได้นะคะเช่นน้องคนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาจบใหม่แน่นอนว่า
ความอ่า
เพื่อนๆที่จบพร้อมกันเนี่ยก็ไปเป็นวิศวกรได้รับเงินเดือนกันแล้วแต่พอย้อนกลับมาดูตัวเองเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะมาเป็นนักธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ ยังไม่มีรายได้เลยอันนี้เป็นหนึ่งข้อที่น้องน้องก็เกิดความย่อท้อนะคะอาจารย์ กับการที่คนอื่นมีรายได้แต่เราไม่มีรายได้แต่พอเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเราพยายามที่จะ ผลักดันน้องว่าสิ่งที่น้องคิดเนี่ย เป็นทิศทางที่ถูกแล้ว อยากที่จะให้น้องเนี่ยทำในสิ่งที่ที่น้องคิดว่าน้องตั้งใจจะทำเนี่ยต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยให้คำปรึกษาแนะนำเบื้องต้นกับเขาไปในเรื่องของการก่อตั้งธุรกิจใหม่ว่า จากปัจจัยต่างๆที่น้องมีหนึ่งก็คือเรื่องของเงินทุนแน่นอนว่านักศึกษาจบใหม่ยังไม่มีเงินทุนในการก่อตั้งธุรกิจเราก็พยายามที่จะให้คำปรึกษาว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีแหล่งเงินทุนต่างๆที่สนับสนุนกับสตาร์ทอัพหรือว่านักศึกษาเนี่ยเป็นแหล่งเงินทุนมากมายที่เป็นเครือข่ายของเราก็เลยให้น้องเนี่ยมานำเสนอไอเดียธุรกิจนะคะตอนนั้นน้องนำเสนอเป็นถุงเพาะชำจากยางพารานะคะที่ย่อยสลายได้ซึ่งพอมานำเสนอแนวคิดเนี่ยปรากฏว่ากรรมการของเราเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะและคิดว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าเทรนด์ของของ แนวรักโลกนะคะมันมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะการงดใช้ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเทรนด์ของธุรกิจด้วยก็เลยน้องก็เลยได้เข้ามาสู่กระบวนการบ่มเพาะคราวนี้เนี่ยถ้าถามว่าพอเข้ามาสู่กระบวนการบ่มเพาะแล้ว น้องได้อะไรจากจากการเข้ามาในกระบวนการนี้บ้างเริ่มแรกก็คือการได้เครือข่ายนะคะเครือข่ายทั้งเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่สามารถที่จะ support เขาไม่ว่าจะเป็นของศูนย์บ่มเพาะเองอุทยานวิทยาศาสตร์เองหรือว่าเป็นหน่วยงานพันธมิตรอื่นๆนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องเนี่ยมีอ่าเขาเรียกว่าเงินทุนในการที่จะ
ครับ
support ธุรกิจของตัวเองนะคะแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ น้องซึ่งจบวิศวะเนี่ยไม่มีแนวคิดไม่มีเขาเรียกว่าความรู้เรื่องการทำธุรกิจเลยพอเข้ามาสู่ในกระบวนการเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราต้องการที่จะผลักดันก็คือความเป็นผู้ประกอบการค่ะไม่ใช่ว่าผลักดันแค่ให้มันเกิดมาซึ่งผลิตภัณฑ์
อืม
ให้มันเกิดมาซึ่งธุรกิจแต่สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดก็คือว่าผู้ประกอบการจะต้องมีจิตสำนึกความเป็นผู้ประกอบการหรือว่ามีความรู้ต่างๆที่สามารถที่จะไปประกอบ การธุรกิจของตัวเองเนี่ยได้ค่ะ ทางนี้เนี่ยเราก็จะมีแผนธุรกิจเป็นแผนเขาเรียกว่ารายบุคคลสำหรับผู้ประกอบการนั้นๆนะคะ ซึ่งจะบอกว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาเนี่ยมีความต้องการหรือว่าระดับของ สิ่งที่ขาดสิ่งที่มีอยู่ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยแผนรายบุคคลเนี่ย เรากับผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมานั่งทำแผนกันว่าเอ๊ะในหนึ่งถึงสามปีที่เราจะบ่มเพาะผู้ประกอบการเนี่ยเราจะ support อะไรให้กับผู้ประกอบการบ้าง จะเดินยังไงให้มันเป็นในทิศทางที่เป็นเหมือนก้าวบันไดอะค่ะที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ คราวนี้ในระหว่างทางเนี่ยเหมือนเราก็ต้องพยายามที่จะผลักดันให้เขาเนี่ย วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้ ในเคสของน้องมัทวีเนี่ยเราจะเชื่อมโยงกับคณะคณะวิทยาศาสตร์นะคะในการที่จะใช้ห้องปฏิบัติการเนื่องจากว่า
ครับ
น้องเนี่ยจำเป็นที่จะต้องวิจัยและพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ให้ได้ขึ้นมาก่อน แล้วก็เชื่อมโยงความร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ ก็ทางคณะก็ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีนะคะ อนุเคราะห์ให้น้องเนี่ยไปใช้ห้องแลบในการทดลองผลิตภัณฑ์เบื้องต้นออกมา แล้วก็ไป test สู่ตลาดได้นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยน้องก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สองก็คือเป็นรองเท้า
โค
รองเท้าโคนะคะ จากยางพาราเหมือนกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องทำเนี่ยจะมุ่งเน้นในเชิงของเกษตรกรเกษตรกรรมซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งจะเป็นแนวคิดธุรกิจของน้องค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าจริงๆมันเป็นโอกาสนะครับที่คนที่สนใจจะเป็นสตาร์ทอัพณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาช่องทางของบ่มเพาะเนี่ยครับมีทั้งเรื่องของทุนอันนี้พูดเลยว่าทุน ทางด้านนี้เนี่ยถ้าไอเดียเราเราดีจริงๆเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บ่มเพาะให้ชัดๆเลยก็คือเรื่องของเครือข่ายอันนี้คือต้นทุนหลักที่น้องไม่ต้องออกเงินสักบาทหนึ่งในการจะไปขอความคำปรึกษาหรือว่าในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในบางจุดที่เป็นเครือข่ายที่ศูนย์บ่มเพาะให้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือณวันนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเป็นนักศึกษาจบใหม่ ตอนนี้น้องมีออฟฟิศ
ค่ะ
มีบริษัทมีฝ่ายต่างๆครบเป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับก็จากไอเดียวันนี้สามารถพร้อมจัดจำหน่ายในเชิงพาณิชย์แล้วก็พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่สองที่สามไปเรื่อยๆนะครับก็รอดูความสำเร็จกันต่อไปนะครับก็ มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องอาร์มของเคสนี้หรือเคสอื่นๆ
ค่ะ จริงๆก็เหมือนที่บอกค่ะผู้ประกอบการเนี่ยที่ที่เราที่เราเป็นเป็นลูกค้าที่เรารับบริการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทั่วไปนะคะอาจจะเป็นไม่ใช่ยางพาราอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นสามารถที่จะเหมือนกับมาขอรับคำปรึกษาแนะนำได้แล้วก็ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาในกระบวนการบ่มเพาะก็ได้นะคะแต่ว่าในเรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะเราสามารถที่จะให้บริการเบื้องต้นในการวิเคราะห์ว่าธุรกิจของท่านเนี่ย ติดปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็เราสามารถที่จะ support เรื่องอะไรไปได้เราก็จะเชื่อมโยงไปให้ท่านได้แล้วก็ไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องเป็น ผู้ประกอบการที่มีไอเดียเจ๋งๆหรือว่ามีนวัตกรรมที่มันโดดเด่นนะคะเป็นเป็นธุรกิจที่ ทำมานานแล้วก็ได้แต่ติดปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ walk in เข้ามาหาเราหรือว่าหรือว่าโทรมาก็ได้นะคะก็คือจะมีช่องทางหลายๆช่องทางเลยที่ท่านสามารถจะติดต่อกับเราได้ค่ะ
เขาบอกว่าบ่มเพาะยางพาราที่มอเจ๋งที่สุด
ใช่
แต่อยู่ที่อื่น
ค่ะ
จะเข้าบ่มเพาะยางพาราที่มอได้ไหม
ค่ะจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์จะมีจะมีเครือข่ายของทางอาจารย์เองด้วยนะคะที่ที่โทรติดต่อมาหรือว่า อยู่โซนภาคอีสานก็มีภาคกลางก็มีนะคะเหมือนที่อาจารย์บอกว่านวัตกรรมยางของมอเนี่ยของเราค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็แล้วก็คือมีชื่อเสียงมากฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะต่อยอดตรงนี้ก็โทรมาขอรับคำปรึกษาแนะนำอาจารย์เองก็อาจจะต้องเรียนกับท่านผู้ประกอบการตรงๆว่าในการมาบ่มเพาะเนี่ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้จำกัดว่าท่านจะอยู่ในจังหวัดไหนพื้นที่ไหนแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้ประกอบการเองเป็นหลักนะคะก็เลยก็เลยต้องต้องแนะนำไปว่าจริงๆแล้วศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศนะคะสังกัดอยู่ในมหาวิทยาลัยแต่คราวนี้เนี่ยก็ต้องต้องเรียนท่านว่ามันขึ้นอยู่กับความสะดวกความต้องการของท่านว่านวัตกรรมที่ท่านต้องการเนี่ยอยู่ที่ไหนท่านก็สามารถที่จะไปที่นั่นได้สมมุติว่าที่ภาคกลางหรือว่าภาคอีสานไม่มีก็สามารถมาที่นี่ได้ไม่ติดปัญหาอะไรค่ะแต่ทางนี้ก็เหมือนที่บอกว่าท่านสะดวกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆว่าเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับที่นี่ก็เชื่อมโยงกับทุกที่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าโอเคในเรื่องของบางเรื่องที่ต้องการความเฉพาะเรื่องยางพาราก็อาจจะติดต่อที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผ่านเครือข่ายก็ได้เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็วันนี้จริงๆก็เป็นในช่วงเริ่มที่จะปลดล็อกนะครับผมก็เริ่มเห็นนะครับว่าจะมา Facebook Live โดยโดยออนไซต์ละเริ่มไม่ออนไลน์ทั้งหมดนะครับแต่เราก็ยังรักษาระยะห่างนะครับนี่ก็คือหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ Social Distancing ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับสำหรับแฟนรายการนะครับช่วยกดไลค์เพื่อ ให้เรารู้ครับว่าท่านกำลังดูเราอยู่นะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี น้องอาร์มนะครับวันนี้มีผู้ประกอบการหลายคนที่น้องอาร์มบ่มบ่มเพาะนะครับก็อาจจะกดหัวใจมาให้กำลังใจนิดนึงนะครับน้องอาร์มครับมาถึงท้ายรายการแล้วครับวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าผู้ฟังฟังอยู่แล้วอยากจะเข้าบ่มเพาะเราเริ่มยังไงดีนะครับ
ค่ะ
ต้องมาที่นี่ไหมหรือว่ายังไงดีครับ
ค่ะ จริงๆก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่อาจารย์เอกภูได้เชิญอามามาพูดในรายการในวันนี้นะคะเพราะว่าเราเองก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์หน่วยงานของเราด้วยแล้วก็ได้ได้ได้พูดให้รู้ว่า บ่มเพาะวิสาหกิจเนี่ยจริงๆตามความเข้าใจของหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเราไปสอนปลูกต้นไม้หรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเราบ่มเพาะผู้ประกอบการก็คือเหมือนเปรียบเสมือนต้นไม้เนี่ยค่ะที่ที่คอย ฟูมฟักเขาให้เติบโตไปนะคะคราวนี้เนี่ยช่องทางการติดต่อเนี่ย ถามว่าจะจำเป็นไหมที่จะต้อง walk in เข้ามาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากที่จะ first contact แบบแบบ ตัวต่อตัวแบบเห็นหน้ากันอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ประกอบการก็นำตัวตัวอย่างผลิตภัณฑ์เนี่ยมาให้เราได้เห็นได้เจออย่างเงี้ยมันมันจะดีกว่าแต่ถ้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สะดวกอาจจะโทรมา first contact ได้นะคะ ทางโทรศัพท์นะคะหรือว่าอาจจะเป็น แชทมาในในช่องของ Facebook ของศูนย์บ่มเพาะนะคะแฟนเพจของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเพื่อที่จะนัดหมายโดยที่เราจะมีแอดมินเนี่ยนะคะ ตอบตอบรับผู้ประกอบการนะคะตอบข้อความตลอดเลยนะคะคราวนี้เนี่ยพอแอดมินตอบข้อความปุ๊บเนี่ยก็ให้เบอร์ติดต่อกันไว้นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อท่านไปทันทีเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บ่มเพาะวิสาหกิจของเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า specialize ที่ต่างกันค่ะ
อืม
บางคนเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญเรื่องอาหารใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ค่ะ
อาหารอืม ไอที ยางพารานะครับได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่าน inbox เข้ามาแล้วบอกว่าท่านทำอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางเหล่านั้นเนี่ยก็จะติดต่อท่านไปทันทีค่ะ
ครับเรียกว่าวันนี้ถ้าท่านสนใจนะครับท่านเข้าไปที่ศูนย์ Facebook Fanpage ของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเราจะเจอ
ใช่ค่ะอาจจะยาวหน่อยค่ะ
เราจะเจอเพจนะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวก ท่านดูเพจนี้อยู่ท่าน inbox เข้ามาครับเราก็ยังเป็นสะพานเชื่อมนะครับในการที่จะเอาความความคิดของท่านไอเดียของท่านนะครับผลักดันให้สู่การใช้ประโยชน์จริงผ่านศูนย์บ่มเพาะได้เช่นกันนะครับหรือถ้าท่านเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับท่านอยู่วิทยาเขตไหนก็ตามนะครับถ้าอยู่หาดใหญ่ก็มาที่
ค่ะ
แอล อาร์ ซี ชั้นที่สิบสามนะครับที่ พี ซี ด้านะครับได้เช่นกันหรือท่านเป็นผู้ประกอบการอยู่ในวิทยาเขตไม่ใช่วิทยาเขตอยู่ในโซนสงขลาหาดใหญ่ท่านก็ไปที่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ก็คงครบถ้วนแต่ถ้าท่านเป็นนักศึกษาวิทยาเขตอื่นท่านก็ติดต่อหน่วยที่ที่เป็น บ่มเพาะก็มีอยู่ใช่ไหมครับตามวิทยาเขต
ค่ะ อาจจะต้องติดต่อมาทางส่วนกลางนะคะตอนนี้ค่ะเพราะว่าจะสะดวกมากกว่าเราเหมือนที่บอกว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือโทรศัพท์ก็ก็สะดวกกันแล้วนะคะไม่จำเป็นที่ต้องมาที่ก่อนหรือว่าบางทีเราอาจจะ
อ๋อครับครับ
first contact กันทางโทรศัพท์แล้วก็อาจจะนัดหมายกันอีกทีนึงนะคะตามความสะดวกของผู้ประกอบการต่อไปค่ะ
ครับก็ถ้าสมมติท่านมีคำถามยังค้างคาใจนะครับวันนี้เราก็แค่ไตเติ้ลนะครับให้พวกให้ท่านได้รู้ว่าเรามีศูนย์นี้อยู่และศูนย์นี้ก็ยัง active แล้วก็ทำงานให้กับ มหาวิทยาลัยรวมถึงไม่ใช่มหาวิทยาลัยสิระดับประเทศอยู่นะครับก็เข้ามาได้ตลอดเปิดรับนะครับยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับทุกปีก็จะมีกระบวนการกลั่นกรองนะครับซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องยากถ้าท่านเอาจริง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้ผมกับน้องอาร์มนะครับก็คงจบรายการเพียงแต่เท่านี้นะครับก็ขอบคุณสมาชิก Facebook Fanpage ของสถาบันวิจัยและพัฒนา นวัตกรรมยางพาราทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นช่องทางนะครับในการสื่อสารให้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่ามีเรื่องนี้อยู่ด้วยเนี่ยได้รู้นะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นการย้ำเตือนให้คนอื่นๆเนี่ยหรือเพื่อนของท่านได้เห็นนะครับ ก็คงจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมสงสัยอะไร inbox เข้ามา เราก็พร้อมเป็นสะพานเชื่อมตลอดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องอาร์มมากนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ